สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชื่อครูพันนีพรหมงามนะคะ สอนเคมีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะสำหรับครั้งนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเราไปดูเลยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ และก็มาสรุปเนื้อหากันในวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของกรดคาร์บอกซิลิกแล้วก็เอสเทอร์นะคะ เรามาดูเรื่องแรกกันก่อนนะคะ ก็คือคาร์บอกซิลิก เรามาดูกรดคาร์บอกซิลิกกันนะคะ คาร์บอกซิลิกนะคะ มีสูตรทั่วไปเป็น RCOOH นั่นเองนะคะ โดยมีหมู่ฟังก์ชันซึ่งเราเรียกว่าหมู่คาร์บอกซิลนั่นเองนะคะ หลักการเรียกชื่อของคาร์บอกซิลิกตามระบบ IUPAC นะคะ เรามีหลักการดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือเรียกตามจำนวนคาร์บอนอะตอม แล้วลงท้ายด้วยคำว่า anoic acid นะคะ หรือสั้นๆง่ายๆนะคะ จะเรียกคล้ายกับ alkane นั่นเองนะคะ แต่ตัด e ตัวสุดท้ายทิ้งแล้วเติมคำว่า ic acid ลงไปนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือสมบัติทางกายภาพของกรดคาร์บอกซิลิกนั่นเองนะคะ สมบัติทางกายภาพของกรดคาร์บอกซิลิกแน่นอนนะคะ ก็มีสมบัติเป็นกรดอ่อนๆนะคะ จุดเดือดของเขาจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนคาร์บอนอะตอมที่เพิ่มขึ้นนะคะ กรดคาร์บอกซิลิกโมเลกุลเล็กๆนะคะ จะละลายน้ำได้ดีนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปของเรานะคะก็คือเอสเทอร์นั่นเองนะคะ เอสเทอร์ก็คือสารที่มันมีกลิ่นนั่นเองนะคะ แน่นอนครูมั่นใจว่าเด็กๆของครูทุกคนนะคะ อาจจะใช้เอสเทอร์กันทุกคนก็ได้นะคะ ช่วงระหว่างวันช่วงเช้าช่วงเที่ยงนะคะ บางคนจะชอบใช้มากนะคะในเรื่องของเอสเทอร์ ก็คือพวกสารที่มีกลิ่นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นพวกน้ำหอมนะคะ อันนี้ก็คือเอสเทอร์ แต่เอสเทอร์แต่ละชนิดมันจะมีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสารตั้งต้นในการเกิดปฏิกิริยานั้นเป็นอะไรนั่นเองค่ะ ต่อมาเอสเทอร์นะคะ เอสเทอร์จะมีสูตรทั่วไปนะคะ ก็คือ RCOOR prime นั่นเองนะคะ โดยเอสเทอร์จะมีหมู่ฟังก์ชัน ซึ่งเราเรียกว่าหมู่แอลคอกซีคาร์บอนิลนะคะ หลักการเรียกชื่อของเอสเทอร์ตามระบบ IUPAC นะคะ เราก็จะเรียกหมู่แอลคิลหรือแอริลนะคะ ที่มาจากแอลกอฮอล์ จากนั้นก็จะตามด้วยชื่อของหมู่ที่มันมาจากกรดคาร์บอกซิลิกนะคะ แล้วเปลี่ยนคำลงท้ายนะคะ จาก ic เป็น ate นั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะเอทิลโพรพาโนเอต ต่อมานะคะ สมบัติทางกายภาพของเอสเทอร์นะคะ เอสเทอร์จะมีจุดเดือดเพิ่มขึ้นตามจำนวนคาร์บอนอะตอมนั่นเองนะคะ เอสเทอร์โมเลกุลเล็กๆจะละลายน้ำได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ ปฏิกิริยาของเอสเทอร์นะคะก็คือปฏิกิริยา esterification นะคะซึ่งปฏิกิริยาตัวนี้ก็คือใช้ในการเตรียมเอสเทอร์โดยเตรียมได้จากกรดคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์โดยมีกรดซัลฟิวริกเข้มข้นเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาและก็ต้องทำที่อุณหภูมิสูงๆนะคะ กรดคาร์บอกซิลิกทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์โดยมีซัลฟิวริกเข้มข้นเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำที่อุณหภูมิสูงจะได้เอสเทอร์และก็น้ำนะคะและขณะเดียวกันนะคะปฏิกิริยาการสลายตัวของเอสเทอร์นะคะก็จะได้ย้อนกลับออกมาเป็นคาร์บอกซิลิกแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะซึ่งปฏิกิริยาการสลายตัวตัวนี้เราจะเรียกว่าปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนั่นเองนะคะ เรามาฝึกทำข้อสอบนะคะโจทย์ของ PAT และก็สามัญกันนะคะในวิชาเคมีนะคะมาดูข้อแรกนะคะสาร A มีสูตรโมเลกุล C4H8O2 เมื่อนำมาทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตพบว่าไม่เกิดปฏิกิริยาเมื่อนำมาต้มกับกรดซัลฟิวริกเข้มข้นพบว่าได้ผลิตภัณฑ์เป็นของเหลว2ชนิดผลิตภัณฑ์ชนิดที่1มีจุดเดือดต่ำกว่าสาร A ส่วนอีกผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งมีจุดเดือดสูงกว่าสาร A ข้อใดเป็นสูตรโครงสร้างที่เป็นไปได้มากที่สุดของ A นะคะเรามาวิเคราะห์โจทย์ด้วยกันนะคะจากสูตรโมเลกุลของ A นะคะ C4H8O2 ตัวนี้ก็น่าจะเป็นของเอสเทอร์นะคะเอสเทอร์มาจากไหนเอสเทอร์ก็มาจากกรดอินทรีย์หรือคาร์บอกซิลิกนั่นแหละมาทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์นะคะอันนี้ก็จะได้เอสเทอร์เกิดจากปฏิกิริยา esterification เขาบอกว่าเมื่อนำมาต้มแล้วใส่กรดซัลฟูริกลงไปได้ของเหลว2ชนิดตัวนี้นะคะก็น่าจะเป็นปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนั่นเองนะคะไฮโดรไลซิสก็คือปฏิกิริยาการย้อนกลับของ esterification เมื่อย้อนกลับมาก็ได้สารตั้งต้นนั่นเองก็คือกรดอินทรีย์แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาบอกว่าอีกตัวหนึ่งจุดเดือดสูงอีกตัวหนึ่งจุดเดือดต่ำนะคะตัวที่เป็นจุดเดือดสูงก็น่าจะเป็นพวกคาร์บอกซิลิกนั่นเองนะคะก็คือพวกกรดอินทรีย์เนาะจุดเดือดต่ำก็ต้องเป็นแอลกอฮอล์นะคะจากสูตรโมเลกุลเนาะที่จะเป็นไปได้นะคะก็คือครูเขียนสมการให้ดูนะคะเป็น CH3 CH2 COOH บวกกับ CH3OH นะคะก็จะได้เป็น CH3 CH2 COO CH3 แล้วก็น้ำออกมานะคะเพราะฉะนั้น A ก็น่าจะเป็นคำตอบคือข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ สารประกอบข้อใดต่อไปนี้ไม่จัดเป็นสารอินทรีย์นะคะ มาทบทวนคำว่าสารอินทรีย์กันก่อนนะคะ สารอินทรีย์หรือสารประกอบอินทรีย์ก็คือ สารประกอบที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลัก อาจเกิดจากสิ่งมีชีวิตหรือสังเคราะห์ขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่มันมีคาร์บอนอยู่บางกลุ่มที่อยู่ในข้อยกเว้นนะคะ กลุ่มแรกก็คือสารที่เป็นอัญรูปของคาร์บอน เช่น เพชร แกรไฟต์ สารประกอบออกไซด์ คาร์บอเนตและไฮโดรเจนคาร์บอเนต ออกซาเลต สารประกอบซัลไฟด์ คาร์ไบด์ คาร์บอนิก สารประกอบไซยาไนด์ ไซยาเนต และไทโอไซยาเนตนะคะ มาพิจารณาตัวเลือกตัวแรกกันนะคะ ตัวแรกแอมโมเนียมไซยาไนด์นะคะ เป็นไซยาไนด์เพราะฉะนั้นไม่ใช่สารอินทรีย์นะคะ ตัวที่2นะคะ ตัวนี้เอทานอล เอทานอลเป็นแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เป็นสารอินทรีย์ชนิดหนึ่ง ตัวที่3เมทิลโพรพาโนเอต ตัวที่4เมทิลเบนโซเอตนะคะ 3 กับ 4 ตัวนี้นะคะเป็นเอสเทอร์ เอสเทอร์ก็เป็นสารอินทรีย์ชนิดหนึ่ง ตัวที่5บิวทานาไมด์นะคะเป็นเอไมด์ เอไมด์ก็เป็นสารอินทรีย์ชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวเลือกตัวนี้ก็ต้องเป็นข้อที่ 1 นั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะ สาร X เป็นสารประกอบอินทรีย์ ต้มสาร X กับเมทานอล โดยมีกรดซัลฟิวริกเข้มข้นและความร้อนเข้าช่วย ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นเฉพาะตัว แต่ถ้านำสาร X ไปต้มกับกรดแอซิติก โดยมีกรดซัลฟิวริกเข้มข้นและความร้อนเข้าช่วย ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นเฉพาะตัวอีกชนิดหนึ่ง สาร X ควรมีหมู่ฟังก์ชันอย่างไรนะคะ ตัวนี้นะคะสาร X ที่พูดถึงเนาะ เอาไปต้มแล้วมีกลิ่น กลิ่นตัวนี้ก็ต้องเป็นพวกเอสเทอร์นั่นเองนะคะ เอสเทอร์เกิดจากอะไร เอสเทอร์ก็เกิดจากปฏิกิริยา esterification ซึ่งเกิดจากกรดอินทรีย์ทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ เรามาดู X ตัวแรก X ตัวแรกเมื่อทำปฏิกิริยากับเมทานอล X ตัวแรกก็ต้องเป็นกรดอินทรีย์ถึงจะได้เอสเทอร์ออกมานะคะ ต่อมา X ตัวที่2นะคะ เอา X ตัวที่2ไปทำปฏิกิริยากับกรดอินทรีย์นะคะ ก็คือแอซิติกตัวนี้ เพราะฉะนั้น X ตัวที่2ก็ต้องเป็นแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น X ที่เกิดขึ้นนะคะ จากปฏิกิริยาตัวนี้นะคะ ก็ต้องเป็นทั้งกรดอินทรีย์แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ แสดงว่าหมู่ฟังก์ชันของเขานะคะ แอลกอฮอล์ก็คือหมู่ไฮดรอกซิลนะคะ แล้วก็กรดอินทรีย์ก็คือหมู่คาร์บอกซิลนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อที่ 4 นั่นเองนะคะ
ครั้งต่อไปนะคะ เราจะเจอกันในเรื่องของเอมีนและเอไมน์นะคะสำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ